สวัสดีทุกคน วันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อ เอาอกเอาใจ สายแอบรัก สายแอบชอบ หรือคนที่ยังอยู่ในสถานะไม่ชัดเจน แต่ว่ามีปฏิสัมพันธ์ มีการพูดคุย มีการสานสัมพันธ์กันในระยะหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ก็คืออยากจะรู้ว่าใจของเขาน่ะ มีเราหรือเปล่า เออ แล้วอยากจะรู้จริงๆเนี่ยว่าเขาอยากจะไปต่อกับเราไหม อยากจะจูงมือเราไปด้วยกันบนเส้นทางแห่งความรักของเรากับเขาหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็ไทม์ไลน์ก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนเนาะนับจากวันที่ดูคลิป อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ ยังไงให้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวแบบเน้นจริงจัง แบบเน้นแบบว่าเจาะลึกระหว่างคุณและเขาคนนั้นเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สาม ตั้งสมาธิแล้วนึกถึงเขาแล้วก็ รู้สึกถึงเขาแล้วก็ลืมตามาแล้วเอ้ยกองไหนมันดึงดูดก็เลือกกองนั้นได้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า ราคามาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้น คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณคิดถึงอยู่นะ เอ่อเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ แล้วก็ดูได้ทุกเพศนะ ความรักไม่มีเพศ มาดูซิว่า ใจเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย มีคนกองนี้อยู่ในใจไหม เออ รู้สึกยังไงกับคนกองนี้ขอห้าใบค่ะ เปิดมาตรงประเด็นเลยค่ะ ไม่อ้อมค้อม อยากรู้ว่าใจเธอนะมีฉันไหมอารมณ์ประมาณนี้ เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ต้องไปซีเรียส อืม สามเหรียญ The Death เหมือนอยากจบความเป็นเพื่อนนะคะ อือฮึ โอ้ยกองนี้เอาจริงๆถามว่ามีไหมเม ทำไมจะไม่มีแล้วก็ เอ่ออาจจะมีอยู่แค่คนเดียวก็ได้ยืนหนึ่งในในจิตใจนะตอนนี้นะจ๊ะ แล้วเขาอยากจะจบอ่ะ บางคนเป็น friend zone กันหรือเปล่า เป็นคนรู้จักเป็นเพื่อน เป็นคนที่ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้นะ เออออกแนวรู้สึกเหมือนแบบว่าอยู่ในกลุ่ม friend zone อ่ะเรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ จบความสัมพันธ์บางอย่าง ก็คือจบ friend zone นั่นแหละ จบความสัมพันธ์เดิมๆ หรือการพูดคุยในลักษณะเดิมๆ แล้วเหมือนมีการอยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างนะ ในใจอยากเริ่มนะ เออหรืออยากจะทำอะไรให้ชัดเจนจริงๆในที่นี้อาจจะอยากเปย์เราด้วยซ้ำหรืออยากจะซื้อของให้ หรือมีของขวัญบางอย่างที่อยากจะให้เราเหมือนอยากพัฒนาน่ะ แต่ก็กลัว เอาจริงๆกลัวค่อนข้างที่จะติดอยู่ใน safe zone ของตัวเองพอสมควรกลัวการเปลี่ยนแปลง เออกลัวการพัฒนาไปแล้วคุณไม่โอเคเข้าหาแล้วคุณไม่โอเคนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็ให้ระวังว่าพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ แทนที่จะบอกความรู้สึกเขาแต่บอกความรู้สึกฝั่งคุณก็ได้ แล้วก็เรารู้สึกว่า เหมือนเขาต้องทำแบบปกติอ่ะ เออ ถ้าถามว่ามีคุณในใจไหมบอกเลยว่ามีนะคะ แต่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าติด friend zone หรือติด safe zone อะไรบางอย่างอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ แล้วก็ ไม่ค่อยกล้าก้าวออกจาก safe zone ของตัวเองแล้วก็ต้องทำทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะเออฝืนใจทำอ่ะอืมทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนค่อนข้างที่จะฝืนใจจริงๆก็อยากจะพัฒนาแต่เหมือนแบบมันพัฒนาไม่ได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะโอ้ มากองแรกก็ยิ้มแก้มปริกันไปเลยนะจ๊ะอืมดูเหมือนจะหวานหวานขมๆผสมกันไปนะคะคนกองแรกอยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์อยู่แต่ว่าไม่กล้า อ่ะมาดูซิ แล้วเขาอยากจะไปต่อกับเราไหมในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้ ขอห้าใบนะจริงๆจากหน้าไพ่เนี่ยก็ตอบไปหมดแล้วนะเนี่ย อืม มาดูกัน หกเหรียญ Empress ห้าไม้ สี่ถ้วยแล้วก็ในดาบถามว่าอยากไหมเอาจริงๆก็มีความอยากนะ คำตอบไม่ค่อยแตกต่างจากอันแรกสักเท่าไหร่ก็คือเรารู้สึกว่าเขาอยากมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยากมีความห่วงใยมีความใส่ใจมีการอยากดูแลบางคนนี้ถ้าเกิดมีฐานะดีก็อยากจะเปย์ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคุณค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่ดูน่ารักดูอบอุ่นเอออบอวบบางคนนี่อบอวบเล็กๆนะจ๊ะเออดูอบอวบดูอบอุ่นดูมีความเป็นแม่แล้วก็เขามองคุณอะเป็นผู้หญิงที่ดู perfect อยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วมันอาจจะไม่ได้โอเคในแบบที่คิดเหมือนอันแรกที่มาดามอ่านเลยแหละเออเหมือนจะแบบว่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเหมือนกลัวว่าวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์บางอย่างที่มันอาจจะปรับตัวเข้าด้วยกันยากก็ได้นะสำหรับบางคนอ่ะอาจจะมีความต่างในด้านใดด้านหนึ่งอยู่แล้วเขารู้สึกว่าการที่มันเป็นอยู่นะปัจจุบันจริงๆมันก็ดีเขาค่อนข้างที่จะกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคนคนนี้อืมดังนั้นคนกองนี้ต้องเป็นสายลุยหน่อยนะคะต้องพร้อมบวกหน่อยนะจ๊ะแต่จริงๆในใจเขาค่อนข้างที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอยากมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเรารู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่เราก็ไม่ได้คาดคิดในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะเออบทจะทำก็ทำนะแต่บทจะนิ่งๆเงียบๆก็เหมือนกันนะเออบางทีก็ดูสนใจบางทีก็ไม่ดูสนใจนะจ๊ะสำหรับคนกองนี้แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการแสดงออกเรื่องของการสื่อสารไว้หน่อยมีเกณฑ์ที่จะผิดใจกันง่ายด้วยนะสำหรับคนกองนี้ ให้ระวังไว้หน่อยแล้วก็ตัวเราอาจจะต้องทำบางอย่างให้มันชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะอืมถามใจตัวเองพร้อมลุยหรือเปล่ามันก็มีแค่ได้กับไม่ได้นั่นแหละเธอ เอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ให้คนกองนี้อันนี้อาจจะเป็นข้อความที่สื่อสารถึงใครบางคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะจ๊ะ อ่า อันนี้ที่เด้งมาเติมเต็มในส่วนที่เขาจางหายไป อืม เขาอาจจะมีแผลใจหรือตัวคุณอาจจะมีแผลใจอะไรบางอย่างหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีช่องว่างอะไรบางอย่างหรือเปล่าเหมือน เหมือนไพ่กำลังจะบอกให้เน้นเรื่องของการเติมเต็ม เรื่องของการใส่ใจเรื่องของการแสดงออกอะไรบางอย่างมากขึ้นก็ได้ โอ้ยอยู่ตรงนี้เพื่อกันและกันโอ้ยน่าหมั่นไส้อะคนกองแรกฉันไม่อ่านแล้วฉันข้ามเลยละกันเออไม่เปิดไพ่ละ <laughs> หมั่นไส้นะจ๊ะเรามองว่าทิศทางแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานบวกนะพลังงานที่ดีนะแต่อาจจะมีการแบบว่าด้วยความที่ติดอยู่ในความคิดบางอย่างติดอยู่ใน safe zone อะไรบางอย่างดังนั้น ตัวเราต้องจับจุดเขาให้ได้นะคะว่าเขากลัวเรื่องอะไรเขากังวลเรื่องอะไรและเราก็ต้องแสดงความจริงจังจริงใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรามองว่ากองนี้ไม่ต้องรีบหรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดแล้วจะไปกันใหญ่นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพูดคุยกันนะจ๊ะยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดส่วนตัวของคุณและเขาเน้นๆเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปแล้วรักทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปมาดามนะจ๊ะเช้า เอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะจ๊ะไพ่สำรับเล็กนะจ๊ะไม่ใช่มือมาดามใหญ่นะ <laughs> ก็นึกถึงเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังคิดถึงกำลังนึกถึงคนที่คนกองนี้บอกว่าแอบรงแอบรักแอบอยากจะปะอยากจะพัฒนาสิเออแล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะจ๊ะแล้วบางทีอาจจะสลับกันก็ได้แทนจะบอก ความรู้สึกเขาดันบอกความรู้สึกฝั่งเราก็ได้ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิง ชิลๆไปนะคะดูได้ทุกเพศนะจ๊ะมาดูกันเลยค่ะคำถามแรกว่าอยากรู้ใจเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ยมีคนกองนี้อยู่ในใจไหมเออเขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้ ขอห้าใบค่ะชัดๆเลยนะจ๊ะ อืม ไปดูในรวมไม่ต้องซีเรียสนะคะ อ่าแล้วรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่าคนกองนี้อาจจะทะเลาะกันมาหรือเปล่าในที่นี้อาจจะทะเลาะกับคุณก็ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือไม่ก็ทะเลาะกับตัวเองมันมีความขัดแย้งมีความคิดเห็นที่แบบเอ๊ะจะใช่ไม่ใช่จะนู่นจะนี่ อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในใจอยู่นะอืม แต่ถามว่าเขามีคุณอยู่ในใจไหมเรามองว่ามีนะคะแม้ว่าจะดูปฏิเสธแม้ว่าจะดูแบบทำท่าทีแบบไม่ได้สนใจในบางครั้งแต่เรามองว่าเขาค่อนข้างที่จะมีคุณอยู่ในใจแล้วก็แอบส่องแอบมองเผลอๆก็อาจจะแอบมองคุณอยู่ห่างๆอย่างเหินๆก็ได้เออ แม้ว่าจะดูท่าทีแบบว่าเหมือนพยายามบอกตัวเองว่าไม่ฉันไม่ได้สนใจเธอหรอกแต่จริงๆก็สนใจนึกออกปะเหมือนออกแนวคนปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ว่าใดๆเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะให้สเปซส่วนตัวของตัวเขาเองซะเยอะนะคะ เหมือนรักตัวเองเยอะกว่าถามว่ามีคุณอยู่ในใจไหมก็มีแหละ แต่ในใจเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาซะมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของคุณนะคะ เออไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะ แต่เรามองว่ามีนะ แล้วก็การที่ได้มาเจอกันนะเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีความรู้สึกประทับใจบางอย่างตั้งแต่แรก แรกเห็นแรกเจอกันแรกได้รู้จักกันด้วยซ้ำนะสำหรับเขาคนนั้นอะเวลามองคุณนะคะ แต่ว่าพยายามที่จะบอกปัดพยายามที่จะแบบว่าทำไม่สนใจแค่นั้นแหละ อืม จริงๆค่อนข้างจะมีความประทับใจบางอย่างในการเจอกันครั้งแรกด้วยซ้ำนะเนี่ย แต่เหมือนตัวเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาก็ได้มั้งอืมงั้นมาดูคำถามต่อไปดีกว่าว่าใน หนึ่งถึงสาม เดือนนอกจากวันที่ดูคลิปนี้เนี่ย เขาคนนั้นอยากจะไปต่อกับคนกองนี้ไหมอยากจะจูงมือ ไปในเส้นทางความรักของเราไหมอยากจะพัฒนาหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ขอห้าใบชัดๆค่ะ <coughs> มีความเป็น Devil อยู่ในตัวนะ เรารู้สึกว่าจริงๆเขาก็ต้องมีความต้องการบางอย่างอยู่เหมือนกัน เออ มีแรงดึงดูด มีความหลงใหลมีความอยากครอบครองเหมือนกัน แปดถ้วย ไม่รู้บางคนอยู่ไกลกันหรือเปล่านะเนี่ย เออ อยู่ห่างไกลกัน อยู่ไกลกันไหมหรืออาจจะแบบว่าบางคนมาถามถึงคนที่เลิกลากันไปแล้วหรือเปล่า หรือดูแบบว่ามีระยะห่างบางอย่างหรือเปล่า อาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถามว่าเขาอยากที่จะ เอ่อไปต่อกับคุณไหมอยากที่จะพัฒนาหรือเปล่า เรามองว่าก็มีความอยากอยู่นะ แต่ยังอยู่ในระดับเหมือนกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กเอ่อคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพื่อนอะอยู่ในสถานะออกแนว friend zone กิ๊กโซนอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบเฮฮาปาจิงโกะได้ หลั่นล้าได้พูดคุยได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อาจจะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปมากกว่านั้น หรือให้ระวังไว้ด้วยว่าอยู่ในความสัมพันธ์เราสองสามคนนะคะ อืม แล้วก็บางคนอาจจะอยู่ในสถานะ friend with benefit ได้ ดังนั้นถ้าเกิดถามว่าเขาอยากพัฒนามากขึ้นไหมก็ยังนะ ยังไม่อยากแต่ก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะอารมณ์ประมาณนี้ก็อยากให้คุณเป็น friend with benefit ของเขาต่อไป หรือไม่ก็อยู่ในสถานะไหนเขาก็อยากให้คุณอยู่ในสถานะนั้นต่อไป เออ จริงๆเรารู้สึกว่าคุณกับเขาอะก็เป็นคู่ไทม์ไลน์ที่มันต้องเจอกันอะนะ แต่ ให้ระวังนิดนึงกลัวจะเป็นคู่เวรคู่กรรมอะไรอย่างเงี้ยพอดูดูเหมือนเขาจะค่อนข้างที่จะรู้สึกดีก็จริง แต่ก็มีเชิงปฏิเสธคุณอยู่อ่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องปฏิเสธ เอ่อในที่นี้ค่ะอาจจะไปสืบดูให้ดีว่าเขามีคุณแค่คนเดียวหรือเปล่า จริงๆอาจจะมีตัวเลือกอื่นหรือเปล่าที่ทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ยยังไม่อยากที่จะโฟกัสที่คุณ เพราะว่ากลัวเสียดายโอกาสที่จะไปสานสานสัมพันธ์กับคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่จริงๆมีความต้องการคุณอยู่นะคะ แต่เราออกแนวเรื่องของแบบว่าผลประโยชน์หรือว่าเซ็กซ์ซะมากกว่านะ มีความหลงใหลมีการอยากครอบครอง เออ ยังไงก็ มองว่าเป็นความบันเทิงนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนอะไรอย่างนี้ อืม อะไรที่มันไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่น อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรา แล้วการมาดูซิไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ให้คนกองนี้คะ นี่อาจจะเป็นเมสเซจที่สื่อสารถึงบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะ อืม <coughs> อ่า ไพ่บอกว่าเป็นมูเตลูนะคะ ช่วงนี้นะคะ เอ่อ ไม่ได้ด้วยกลก็ได้ด้วยไสยศาสตร์นะคะทุกคน <laughs> เอ่อ ไปมูขอความรักนะจ๊ะ อืม แล้วก็ใช้ใจสัมผัสความคิด แล้วรู้สึกว่าบางทีอาจจะต้องใช้เวลากับเขามากขึ้น พิจารณามากขึ้น แต่อย่าใจอ่อนกับเขาเกินไปนะคะ เราก็ต้องมีการเล่นตัวไปบ้างนะ ยังไงขอให้ทุกคนได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววัน อย่าดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาเน้นๆรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปมาดามนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่สามนะจ๊ะ ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้น ที่คนกองนี้อยากจะถามถึง ที่คนกองนี้กำลังคิดถึง เออ มาดูซิ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะจ๊ะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆ ไม่ต้องไปซีเรียส แล้วบางทีอาจจะสลับ แทนที่จะบอกความรู้สึกเขา ดันไปบอกความรู้สึกฝั่งเราก็ได้เช่นกัน เออ มาดูกันว่า อยากรู้ว่าใจเขามีเราหรือเปล่า เออ อยากรู้ว่าใจเธอมีฉันไหม อารมณ์ประมาณนี้ รู้สึกกับฉันยังไง ขอห้าใบค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงนะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสกับผลไพ่นะจ๊ะ อืม <sighs> เจ็ดถ้วย อืม เป็นหนุ่มมีตัวเลือกเยอะนะคะ หรือสาวตัวเลือกเยอะนะ Lover หกดาบ The Sun โอ้ยถามว่าทำไมจะไม่มี เขามีคุณอยู่ในใจนั่นแหละ แม้ว่าจะมีตัวเลือกอื่นอยู่บ้างด้วย <laughs> แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลือกหลักๆนะคะ แล้วก็ในที่นี้ คนกองนี้ระวังติด friend zone เหมือนกันนะจ๊ะ เออ ติด friend zone หรือคนรู้จักโซนหรือโซนอะไรบางอย่างที่มันทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันดูไม่ค่อยคืบหน้า เออ ถ้า ถ้าที่จริงอะถามว่าเขามีคุณอยู่ในใจไหมบอกเลยว่ามีคุณอยู่ในใจนะ บางครั้งเวลานึกถึงคุณก็อาจจะ ทุกข์บ้าง บางครั้งก็ดูสดใสบ้าง แต่เรารู้สึกว่า เขาไม่เคยห่างไปไหนอะในใจเขาก็คือมีคุณอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย ออกแนวหนุ่มเจ้าชู้ดีลกับคนเจ้าชู้หรือเปล่าคนกองนี้ให้ระวังไว้หน่อย แล้วก็ในสายตาเขาคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนน่ารักนะ เออ เป็นคนสดใส เวลาเขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกว่าโลกมันช่างดูสดใสเออดูแบบว่าสว่างไสวนะจ๊ะแล้วก็ในใจเขาก็ค่อนข้างที่อย่างที่บอกอ่ะอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวแต่ถามว่ามีเราอยู่ไหมมีค่ะเออในที่นี้ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของธุระเรื่องของสิ่งที่ต้องรับผิดชอบจิปาถะทั้งหลายแหล่ในชีวิตก็ได้เนาะที่เขาจะแบบต้องโฟกัสอะไรอย่างนี้ เออแล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ในใจเขาเอออันนี้มองโลกในแง่ดีสุดๆเลยนะจ๊ะ <laughs> ถ้ามองโลกในแง่ร้ายก็อาจจะมีหลายๆคนที่อยู่ในใจเขาแต่เราก็เป็นตัวเลือกหลักๆเหมือนกันแหละเธอ มั่นมั่นความสวยของตัวเองไว้เธอฉันบอกเลยมั่นความสวยของตัวเองไว้เออ แล้วมาดูซิว่าหนึ่งถึงสามเดือนนี้เขาคนนั้นอยากจะไปต่อกับเราไหมอยากจะพัฒนาไหมอยากจะเข้าหาไหมเอออยากจะจูงมือเราไปในเส้นทางนี้ไหม ไปดูโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะคะขอห้าใบค่ะ เหมือนในใจเขาอยากจะทำอะไรบางอย่างอะเออ สามดาบโอ้ยห้าถ้วยมีความเศร้านะเธอเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่าในคนกองสุดท้ายฮะ เก้าดาบสิบไม้แล้วก็เมจิเชียนถามว่าอยากไหมจริงๆอยากนะบอกเลยนะคะว่าอยากอยากจะทำอย่างที่บอกอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างแต่ทำไม่ได้สักอย่าง เธออยากจะทำอยากจะพูดคุยอยากจะเข้าหาอยากจะแสดงออกอยากจะสื่อสารบางอย่างแต่มันทำอะไรไม่ได้เลยบางคนอาจจะมาถามถึงรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปอ่ะเออมันมีความเจ็บปวดมันมีความเสียใจ มันมีการคิดเยอะมีการคิดมากค่อนข้างดูเครียดนะคะแต่เรารู้สึกว่า เขาจะทำด้วยความที่มันจบด้วยเมจิเชียนอะเรารู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ก็เหมือนจะทำอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่าเหมือนทำอะไรไม่ได้มากอะเออ แล้วก็พยายามที่จะเก็บคุณไว้ในชีวิตเหมือนกันนะแต่ว่าจะทำอะไรแต่ละทีนี่ค่อนข้างคิดเยอะคิดนานแล้วก็ให้ระวังหน่อยเป็นสายอ่อยได้เหมือนกันนะไม่ได้ไปต่อแต่ก็อ่อยไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนิดนึง เออขอขยายหน่อยค่ะ เนี่ย ด้วยความเป็นหนุ่มเจ้าชู้เนาะแล้วก็ในที่นี้ให้ระวังว่าเขาจะมีการเล่นเกมอะไรบางอย่างกับคุณเหมือนไม่ได้อยากเป็นฝ่ายที่จะยอมแพ้ เป็นฝ่ายที่อยากจะเข้าหาหรือเป็นฝ่ายที่แบบว่าอยากที่จะแสดงความอ่อนแอก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมมีการเล่นเกมขิงกันเล็กๆนะคะแต่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะสนใจคุณนะแต่การสนใจของเขาว่าส่วนใหญ่จะออกแนวเจ้าชู้ยังไงให้ระวังไว้หน่อยว่า มันเหมือนไปต่อไม่ได้อ่ะเออมันมีความเสียใจจริงๆเขาเสียใจไหมเราบอกเลยนะว่าเขาก็เสียใจนะคะที่ความสัมพันธ์ออกมาในลักษณะนี้ออกมาในรูปแบบนี้ เขาค่อนข้างที่จะเสียดายด้วยซ้ำแล้วก็คิดเยอะคิดมากแต่เขารู้สึกว่า การที่เขาเลือกที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เขาคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วล่ะ แม้ว่าในใจเขาอ่ะอาจจะไม่ได้อยากจะทำ เอ่อในแบบที่เขาทำออกมานึกออกปะทำอีกอย่างหนึ่งใจคิดอีกอย่างหนึ่งอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ อืม แล้วก็มาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คนกองนี้ค่ะ อาจจะเป็นข้อความหรือ message ที่ส่งถึงบางคนก็ได้นะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้นะคะ เด้งมาแล้วหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบซิ <coughs> เหมือน ใบแรกเด้งมานี่คือแบบว่า อย่าลืมรักษาหัวใจตัวเองนะคะไพ่ก็เป็นห่วงตัวคุณนะคะ เออ ห่วงตัวเองด้วยนะจ๊ะรักรักเราต้องมาก่อนอะไรเงี้ย รักตัวเองต้องมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรักเขา เออเธอยอมจากราเพื่อรักษาหัวใจ เหมือนไพ่อยากจะให้เราอ่ะ ค่อนข้างที่จะออกแนว move on อ่ะนึกออกปะให้ทำใจในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ว่าบางทีมันอาจจะได้ลักษณะนี้ ได้รูปแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้ toxic มากจะไปต่อได้ไหมก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามัน toxic มาก ดึงดูดพลังงานชีวิตเราเยอะเหลือเกิน เออทำให้เรารู้สึกเศร้าทำให้เรารู้สึกแบบว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่ เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าให้รักตัวเองมากขึ้น เอาโฟกัสตัวเองไปอยู่ที่จุดอื่น ก็คือถ้าเกิดอยากมีเขาก็มีได้ แต่ก็ต้องทำใจเนาะต้องมองโลกแห่งความจริงว่าณช่วงเวลานี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้มันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะพัฒนาไปในแบบที่เราอยากให้เป็นได้แค่นั้นแหละ อืม แต่เรารู้สึกว่าเขาสายอ่อยอ่ะ เดี๋ยวก็มีมาอ่อยเราเรื่อยๆอยู่ดีนั่นแหละ อืม อยู่ที่เราจะทำใจเข้มแข็งได้ไหมให้ระวังรักสามเศร้าไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มาดามก็อยากให้ทุกคนได้เจอรักที่ดีเนาะ รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวถามถึงคุณและเขาคนนั้นเน้นๆเนี่ยดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณที่มาดูคลิปมาดามนะคะ วันนี้ไปแล้วจ้า ชา